เข้าใหม่แล้วนะคะ Mitsubishi Attrage งวด ห้าพัน วันนี้ เงินเดือน หมื่นสองพัน ออกคนเดียวสบายๆ ใครบอกว่าเงินเดือน หมื่นสองพัน ออกรถไม่ได้ มาดูนี่ก่อน วันนี้จีน่าได้รถปีใหม่ไมล์น้อยที่สำคัญเลยงวดถูกมาฝากกันค่ะ เป็น Mitsubishi Attrage ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า โอ้โห สวยมากๆ รถ Eco Car ประหยัดน้ำมัน ปีสูง โอ้โห ครบจบเลย คันนี้จะได้เป็นรถยนต์สีดำสวยแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นทรง Eco Car สวยงามมาก สีเดิมทั้งลำไม่เคยชนพลิกคว่ำจมน้ำทำสีนะคะ ล้อแม็กอลอยเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ รอบคันสวยงามแบบนี้นะคะ ใครที่กำลังต้องการรถยนต์เท่ๆสักคันเนี่ยเงินเดือน หมื่นสองพัน ขึ้นไปเนี่ยออกคนเดียว ราคานี้ไม่ต้องใช้คนขับนะคะ รถคันนี้เป็น feel ออกสบายๆนะคะ รถปี สองพันสิบเก้า ก็จะได้หน้าจอแบบ Mitsubishi Motor แบบนี้ไว้ให้เลยนะคะ สามารถเล่น ซี ดี ได้ด้วยนะ เอา ซี ดี มาติดใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ยู เอส บี ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แผงแอร์ก็เป็นแผงแอร์ดิจิตอลแยกห่างนี่ แล้วก็เปิดโหมดออโต้ไปเลยค่ะ ไม่ต้องปรับให้ยุ่งยาก ในส่วนของเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างให้นะคะ ดีเลยนะ แล้วก็คันนี้จะได้เป็นปุ่ม Push Start นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ พี่ขึ้นมาปุ๊บ พี่กดปุ่มเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม Push Start กันตรงนี้ได้เลย พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction สามก้านแบบนี้นะคะ มีที่พักแขนไว้ด้วย เฮ้ย มันดีอ่ะ เผื่อใครที่เดินทางไกลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คันนี้นอกจากประหยัดน้ำมันแล้วนะคะ ก็นี่ช่วยไม่ให้เมื่อยแขนด้วย ดีมาก กุญแจได้ขนาดนี้เลยนะคะ แล้วภายในห้องโดยสารก็ไปดูแล้ว เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันค่ะ ซึ่งเครื่องที่น่าเปิดให้ดูเนี่ยเน้นเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ รถสวยมากเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ ดูกันตามจริงได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น serial number จากโรงงานนะคะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นตัวจุดแต้ม คิว ซี หรือแม้แม้แต่น็อตหัวน็อตทุกตัวนะคะ ไม่เคยขันเม็ดองเม็ดอาร์อะไรทุกอย่างครบนะคะ ใครอยากดูเพิ่มเติมทักบ้านเขียวได้เลยนะคะ เดี๋ยวส่งข้อมูลแล้วก็รูปให้เพิ่มเติมนะจ๊ะ ถึงเวลาที่ใครอยากตัดสดอยู่ที่ สองแสนหมื่นเก้าพัน นั่นเองนะคะ หรือว่าใครอยากงวดออกรถร้อยเดียวค่ะ งวดเริ่มต้นแค่งวด ห้าพัน ต่อเดือนเงินเดือน หมื่นสองพัน เนี่ย โอ้โห ออกรถคนเดียวได้สบายๆค่ะ ต้องเป็นรถคันนี้เลยนะคะ ประหยัดน้ำมันที่สำคัญนี่เก๋ไก๋ไม่เหมือนใครเลยค่ะ อ่ะ คันนี้ได้เลยนะคะ ที่นี่นะคะ รถคันนี้ตอนนี้จะตั้งอยู่ที่สำนักงานใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรค่ะ สะดวกก็เข้ามาดูได้เลย แต่ถ้าไม่สะดวกมาทักบ้านเขียวเลยค่ะ เดี๋ยวส่งรูปส่งวิดีโอ แล้วก็เดี๋ยวพาวิดีโอคอลดูรอบตัวรถได้นะ มาได้เลยค่ะถูกใจทักมา แอดสีลุงเก้าเก้าค่ะ